สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกันในรายวิชา การงานอาชีพกันนะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เอ๊ะ ในเทอมสองนี้ เด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไรต่อนะ ไปดูกันเลยค่ะ ในเทอมที่สองนี้ เราก็จะมาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่สี่กันนะคะเด็กๆ เรื่องหนูเรียนรู้งานช่าง เป้าหมายของการเรียนรู้ก็คือ เด็กๆรู้จักและเลือกใช้เครื่องมือช่างในการทำงานช่างพื้นฐานได้อย่างเหมาะสม ข้อที่สอง ซ่อมแซมของใช้ในบ้านได้อย่างเป็นขั้นตอนด้วยความขยันอดทนและรับผิดชอบนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆนะคะ มาเรียนรู้เรื่องงานช่างกันค่ะ งานช่างเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง ซ่อมแซม บำรุงรักษาและดัดแปลง สิ่งของต่างๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองค่ะ เพื่อทำให้สิ่งของนั้นนะคะ มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น งานช่างมีหลากหลาย เช่น ช่างก่อสร้าง ช่างไฟฟ้า ช่างไม้ เป็นต้นนั่นเองนะคะเด็กๆ โดยงานช่างที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ ก็จะมีอยู่สองลักษณะดังนี้ค่ะ หนึ่ง การบำรุงรักษา การดูแลสิ่งของให้ใหม่และสะอาดอยู่เสมอ อย่างเช่นนะคะ การทำความสะอาดเครื่องเรือน ทำความสะอาดกระจก การทาน้ำมันเครื่องมือที่เป็นโลหะ เพื่อไม่ให้เป็นสนิมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ข้อที่สองกันเลยนะคะเด็กๆ สอง การซ่อมแซม คือการทำให้สิ่งของที่ชำรุดนะคะ เสื่อมสภาพไปแล้วเนี่ย กลับมาใช้งานได้อีกครั้งค่ะ อย่างเช่น การซ่อมแซมรองเท้าที่ขาด หรือการซ่อมแซมหนังสือที่ขาดนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็มีอย่างอื่นอีกมากมายเลยนะคะ ขั้นตอนการทำงานช่าง ขั้นตอนที่หนึ่งเลยนะคะ ก็คือการวิเคราะห์งานค่ะ สำรวจของเล่นของใช้ ที่มีสภาพเก่า สกปรก หรือชำรุดนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ การการวางแผนการทำงาน ศึกษาวิธีการบำรุงรักษา หรือซ่อมแซมของเล่นของใช้ แล้วก็วางแผนการทำงานให้เป็นลำดับขั้นตอนนั่นเองนะคะ ขั้นตอนที่สาม การปฏิบัติงาน ก็คือเตรียมเครื่องมือช่างให้เหมาะสมกับงานที่จะทำ แล้วก็ทำงานตามที่วางแผนเอาไว้ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง และยังต้องอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่สี่นะคะ การประเมินผลการทำงาน ตรวจดูความเรียบร้อยหลังการทำงานเสร็จ ถ้าพบข้อบกพร่อง ก็ให้รีบแก้ไขโดยทันทีเลยนะคะ ประโยชน์จากการทำงานช่าง มาดูกันนะคะ ว่าเด็กๆจะได้รับประโยชน์อะไรจากการทำงานช่างบ้างค่ะ หนึ่งเลยนะคะ ก็คือฝึกทักษะงานช่าง สามารถใช้เครื่องมือต่างๆได้ถูกต้องและเหมาะสมกับงานนั่นเองค่ะ ได้ฝึกทักษะการวางแผนอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ไขปัญหา ทีละขั้นตอนนะคะ นอกจากนั้นยังสามารถบำรุงรักษาซ่อมแซมของเล่นของใช้ได้ด้วยตนเองอีกนะคะ ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ช่วยประหยัดทรัพยากรธรรมชาติ และยังสร้างจิตสำนึกในการดูแลของใช้ รู้จักหวงแหนของใช้ของตัวเองได้เห็นคุณค่ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเด็กๆ หลังจากจบคลิปนี้แล้วเด็กๆก็อย่าลืมอ่านทบทวนบทเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ